ล่าสุดนะแกเรต เซาเกตนะผู้จัดการทีมอังกฤษเนาะเผยว่าจาเร็ดโบเว่นเนาะจะไม่ได้ช่วยทีมในช่วงที่เกมไปเยือนกับเอ่อนอร์ทนะเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บระหว่างฝึกซ้อมนั่นเองนะโดยน้ำนะทัพสิงโตคำรามเนาะเก็บไปสิบเก้าคะแนนจากเจ็ดเกมนะโดยที่นำนะทีมต้องการผลแค่เสมอนะนะก็ที่จะผ่านเข้ารอบถัดไปนั่นเองนะถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งเนาะหนึ่งเนาะที่จะไปร่วมกับเยอรมันเบลเยียมโปรตุเกสแล้วก็ฝรั่งเศสนะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในการแถลงข่าวนะนะก่อนเกมนัดล่าสุดเนี่ยนัดสุดท้ายนะนะในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ย ทางนมนาทางกุนซือเซาเกตเนี่ยเผยว่าในเกมนัดถัดไปเนี่ยน่าจะไม่มีโบเว่นเนาะเนื่องจากได้รับอาการบาดเจ็บจากช่วงฝึกซ้อมนั่นเองนะโดยทางกุนซือนมนาเซาเกตพูดว่านะนะน่าเสียดายที่จาร์ลอตเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บเนี่ยผมคิดว่าเขารู้สึกถึงมันอยู่นิดหน่อยเมื่อวานนี้นะแต่หลายครั้งเนี่ยหลังจากหลบจบการซ้อมนะในวันนี้เนี่ย เขาเจ็บหนักขึ้นมากกว่าเดิมนะเราไม่มีเวลามากพอที่จะประเมินได้อย่างเต็มที่เนาะและตัดสินใจอย่างแม่นยำก่อนเกมนะดังนั้นเราเลยตัดชื่อเขาออกจากเกมในนัดที่จะถึงนี้นะผมไม่คิดว่ามันจะมีอะไรร้ายแรงนะแต่เราไม่มีเวลามากพอเราเลยไม่อยากเสี่ยงกับสถานการณ์เช่นนี้นะครับนะนั่นคือคำพูดของทางกุนซือเซาเกตเนาะที่เผยว่าจาร์ลอตโบเว่นนะมีอาการบาดเจ็บไม่สามารถลงเล่นได้ในนัดถัดไปนั่นเองนะครับ